สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องออโต้ล้อแม็กนะครับผม อ่าก็สวัสดีกันยามเช้านะครับผมสวัสดียามเช้านะครับผมวันนี้ก็จะพามาชมอ่า ล้อนะครับผมมีทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับผม ว่าจะมีล้ออะไรกันบ้างนะครับผมก็ไปชมกันเลยนะครับ ครับผมสำหรับล้อชุดแรกนะครับผมเป็นล้อ อ่าขอบสิบห้าครับผมเป็นล้อขอบสิบห้าเรียกว่าลาย ซี อี สองแปด อ่าออฟลึกนะครับลาย ซี สองแปด ออฟลึกนะครับผมสเปคแม็กก็ ขอบสิบห้ากว้างแปดออฟศูนย์นะครับใส่แล้วก็จะล้นนะครับชุดนี้สำหรับสายเก๋งที่ เป็นขาโหดขาล้นนะครับผมก็ชุดนี้ได้เลยนะครับผมแนะนำนะครับผม ครับสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นล้อขอบสิบห้าเหมือนกันนะผมขนาดสี่รูร้อยนะครับผม อ่าเป็นล้อลาย เลเซอร์นะครับผม เป็นล้อลายเลเซอร์ดำนะครับผมเป็นก้านใบพัดนะครับผม สำหรับ สายเก๋งนะครับผมที่ชอบ ดำๆดุๆนะครับผมก็แนะนำชุดนี้ได้เลยนะครับผมอ่าตัวต่อมานะครับผมก็จะเป็นล้อมือสองครับผมเป็นล้อมือสองเป็นล้อเวลเป็นล้อเวลมือสองนะครับผม ก็ ขายตามสภาพครับผมยางยางก็พอใช้ได้นะครับผมถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับชุดนี้เป็นล้อเวลขอบสิบห้านะครับผมขนาดสี่รูสี่รูร้อยสำหรับรถเก๋งทั่วไปนะครับผมรถเก๋งเล็กทั่วไปนะครับ อ่าตัวต่อมาก็จะเป็นล้อใหญ่นะครับผมเป็นล้อขอบสิบแปดนะครับผมล้อขอบสิบแปด อ่ารถกระบะนะครับผมรถกระบะ มาพร้อมกับยางสองห้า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 สิบแปดนะครับผมปีหนึ่งเก้านะครับผมยางยางสภาพสวยแม็กสวยยางสวยนะครับผมสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมอ่าลืมลืมบอกไปครับสำหรับชุดนี้นะครับผมอ่าเป็นยางหนึ่งเก้าห้า ห้าสิบสิบห้านะครับผมปีหนึ่งหกนะครับผมปีหนึ่งหกสภาพยางก็ยังพอใช้ได้นะผมแม็กก็มีรอยขึ้นเกลือบ้างนะผมตามการใช้งานนะครับผมสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมอ่าตัวต่อมานะผมก็จะเป็น ล้อขอบสิบแปดกันครับผมขนาดหกรูนะครับผมสำหรับ กระบะยกสูงทั่วไปนะครับผมเป็น ล้อขอบสิบแปดอ่ากว้าง เก้าจุดห้า ทั้งสี่วงครับผมสำหรับล้อชุดนี้ก็จะเป็นงานไทย เอส พี พี นะครับผมมาพร้อมกับยางสองหกห้า หกสิบ สิบแปดปีหนึ่งเจ็ดนะครับผม เป็นยาง อ่า บูวารีนะผมเป็นยางบูวารีนะครับผม ขอบสิบแปดนะครับผม ยางสูงนะผมสำหรับกระบะยกสูงทั่วไปนะครับผมขนาดหกรูของตัวต่อมาก็จะเป็นล้อลาย อาร์ พี เอฟ หนึ่ง ผมล้อล้อลาย อาร์ พี เอฟ หนึ่ง ขนาดหกรูนะครับผมขนาดหกรูมาพร้อมกับยางสองหกห้า หกสิบ แปดปีหนึ่งหกนะครับผมเป็นยางลายบูวารีนะครับผมยางก็อ่าสภาพยังพอใช้ได้นะครับผมแม็กก็สภาพสวยครับผมก็มีรอยบ้างตามการใช้งานนะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจก็ โทรมาสอบถามได้นะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับผมราคาก็ไม่แพงครับราคาถูกๆนะครับผมชุดนี้ อ่าครับตัวตัวต่อมานะครับผมก็มาดูเป็นล้อล้อล้อใหม่ครับผมเป็นล้อใหม่อันนี้เป็นลายเวลครับผมเป็นลายเวลอ่า ดี วัน ดี วัน ยูต้านะครับผม ดี วัน ยูต้านะครับผม สำหรับใครที่ชอบเงาเงาวิงวิงนะครับผมก็แนะนำชุดนี้ครับผมสำหรับสายรถเก๋งขนาดสี่รูร้อยนะครับผมรถเก๋งเล็กทั่วไปใส่ได้หมดนะครับผมอ่าตัวต่อมาจะเป็นล้อลาย พี วัน นะครับผมเป็นล้อลาย พี วัน นะครับผมสีบอลเงินครับผมสีบอลเงิน ก็ชุดนี้ก็เป็นขอบสิบห้าเหมือนกันนะผมขนาดสี่รูร้อยกว้างเจ็ดนะครับผม สนใจก็ทักมาสอบถามได้เลยนะครับอ่าสำหรับตัวนี้ครับผมเป็นล้อ ที อี สามเจ็ดนะครับผมเป็นล้อ ที อี สามเจ็ด ขนาดสี่รูร้อยเหมือนกันนะครับผมขนาดกว้างเจ็ดนะครับผมกว้างเจ็ดขอบสิบห้านะครับผมสำหรับรถเก๋งเล็กทั่วไปนะครับผมอ่าตัวต่อมาเป็นล้อ อาร์ อี สามสิบ นะครับผมขนาดสี่รูร้อยเหมือนกันนะครับผม อาร์ อี สามสิบ ขนาดสี่รูร้อยนะครับผม กว้างเจ็ดนะครับผมกว้างเจ็ดเหมือนกันนะครับ ตัวต่อมาก็เป็นล้อล้อใหม่ครับล้อใหม่เป็นล้อลาย อาร์ พี เอฟ วัน นะครับผมขอบสิบห้าขนาดสี่รูร้อย กว้างเจ็ดนะครับผม สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผมที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับ อ่าสำหรับตัวต่อมานะครับผมก็จะเป็นล้อ ซี อี สองแปด นะครับ ซี อี สองแปด ขอบสิบห้าขนาดสี่รูร้อยกว้างเจ็ดนะครับผม ล้อชุดนี้นะครับผมเนี่ยครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ โทรมาสอบถามข้อมูล เพิ่มเติมได้นะครับผมหรือจะทัก มาสอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะครับผม ครับก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่ ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมถ้ามีล้อ ใหม่ๆเข้ามาเราก็จะมา รีวิวหรือนำเสนอให้ให้ดูอีกครั้งนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาอุดหนุน ล้อยางที่ร้านของเรานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วพบกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ